สวัสดีเพื่อนพ้องนี่น้องพี่ทุกคนครับพบกับผมกับ kigrolet นะครับผม นี่คือ10อันดับเกมเทพน่าเล่นบนมือถือที่ดีที่สุดนะ คือถ้าคุณกำลังมองหาเกมเล่น แล้วก็ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรดีก็หาเกมจากคลิปนี้ได้ครับผม โอเค let's go เกมอันดับที่ 10 One Punch Man's World นี่เป็นเกมที่เปิดตัวมาได้อลังการมากๆเลยนะสำหรับคุณที่ถ้าคุณชอบในเกมแนวอนิเมะแล้วก็ชอบ One Punch Man อยู่แล้วก็นี่เลยครับผมตอนนี้คือมาเป็นเกมแล้วนะ คือไม่ต้องรอแล้วคือตอนนี้สามารถโหลดเล่นได้เลยครับผม ซึ่งภายในเกมนี้เนี่ยคือเราสามารถเล่นตามเนื้อเรื่องได้ คือเป็นเกมภาษาไทยด้วย คือแน่นอนจะมีตัวละครจาก One Punch Man เนี่ยคือหลากหลายตัวแล้วผม ซึ่งตัวละครแต่ละตัวเนี่ยจะแบ่งคลาสกันด้วย แต่ไม่ว่าตัวละครนั้นจะอยู่คลาสไหนก็ตามบอกเลยว่าเกมนี้คือ skill เนี่ยอลังการมากๆแล้วครับผม ซึ่ง skill ของตัวละครแต่ละตัวเนี่ยคือน่าเล่นมากๆเลยนะ คือถ้าคุณเนี่ยชอบในเกมแนวที่มีเนื้อเรื่องแล้วก็ชอบในเกมต่อสู้ก็นี่เลยครับผม ซึ่งภายในเกมเนี่ยคือเราสามารถบังคับตัวละครที่เราชอบได้หนึ่งตัวครับผมที่เหลือเนี่ยเราสามารถนำมาเข้าทีมเราได้ด้วยเหมือนกันสำหรับใครบอกเนี่ยก็ไม่ได้ชอบตัวเดียวชอบหลายๆตัวก็สามารถนำตัวละครที่ชอบมาอยู่ในทีมได้ครับผมและแน่นอนเราสามารถเปิดหาตัวละครที่เราชอบได้นะสำหรับใครชอบ One Punch Man แล้วก็ชอบเล่นเกมแนวอนิเมะอยู่แล้วก็นี่นะครับผมเป็นเกมที่อลังการมากๆเลยเป็นเกมออนไลน์ต้องเช่นนะ เกมอันดับที่ 9 Vice Online ครับผมคือถ้าคุณเนี่ยชอบเล่นเกมแนวที่เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ หรือว่าเราสามารถเข้าไปในเกมปุ๊บเล่นหาก็ได้ ไม่ต้องทำอะไรมาก ไม่ต้องทำภารกิจก็ได้ก็นี่แล้วครับผม ซึ่งภายในเกมเนี่ยคืออารมณ์คล้ายๆเกมแนว GTA ที่เราสามารถเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้อะไรอย่างงี้นะคือคุณเล่นคนเดียวก็สนุกได้ครับผมเพราะในเกมนี่คุณจะเจอกับเพื่อนคนอื่นเยอะแยะมากมายเลยแต่ถ้าคุณมีเพื่อนเกมมันก็เล่นได้เหมือนกันครับผมเราสามารถชวนเพื่อนมาเล่นด้วยกันได้นะความเจ๋งเกมนี่คือเราสามารถเปิดไมค์คุยในเกมได้ซึ่งสไตล์การเล่นของเกมนี่คือไม่ต้องทำอะไรมากแล้วครับผมเราสามารถทำอะไรก็ตามที่เราอยากทำได้เลยไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้คนอื่นหรือว่าไปเต้นหรือว่าไปขับรถนี่ก็ได้ครับผมคือจะมีหลากหลายอย่างให้เราเนี่ยทำมากๆเลยนะแน่นอนว่าภายในเกมเนี่ยคือเราสามารถแต่งตัวละครได้ครับผมคุณชอบแฟชั่นแบบไหนก็สามารถแต่งได้แบบนั้นเลยที่สำคัญเนี่ยจะมีพวกรถยานพาหนะต่างๆมากมายให้คุณเนี่ยเลือกเล่นนะถ้าคุณชอบในเกมแนว GTA หรือว่าแต่พูดง่ายๆคือถ้าชอบเล่นเกมแนว FiveM อยู่แล้วก็นี่เลยครับผมบนมือถือนี่คือมาแล้วนะแน่นอนเกมนี่คือน่าเล่นมากๆแล้วครับผมสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมที่เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะเป็นเกมออนไลน์ต้องที่ไหนครับผม เกมอันดับที่ 8 Little Nightmares ครับผม คือถ้าคุณเนี่ยชอบเล่นเกมสยองขวัญมากกว่าก็นี่แล้วครับผม นี่เป็นเกมผจญภัยที่น่าเล่นมากๆเลย ซึ่งเดิมทีในเกมนี่คือมาจากแพลตฟอร์มอื่นมาก่อนครับผม แต่ว่าตอนนี้มาบนมือถือแล้วนะ ซึ่งภายในเกมเนี่ยคือแน่นอนเราต้องเอาชีวิตรอดและผจญภัยให้ได้อะไรอย่างงี้นะ จะเต็มไปด้วยปริศนาต่างๆมากมายเลย จะมีพวกนักล่าสุดโหดหรือว่าฆาตกรสุดโหดอะไรอย่างงี้นะ คือเราต้องผจญภัยแล้วก็ผ่านด่านต่อไปให้ได้ครับผม แต่ต้องบอกว่าในเกมนี่คือเป็นเกมที่ต้องเสียเงินในการซื้อนะ ถ้าคุณจะเล่นเกมนี้ก็ต้องซื้อครับผม ซึ่งภายในเกมเนี่ยคือแน่นอนเราสามารถเล่นในตอนออฟไลน์ได้ เกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ครับผม ไม่ต้องเสียเงินก็เล่นได้นะ แต่ชอบในเกมสยองขวัญก็นี่แล้วครับผม เกมอันดับที่ 7 GTA San Andreas Netflix ครับผม คือสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมนี้อยู่แล้วก็อยากบอกว่านี่อยากเห็นความเปลี่ยนแปลงของเกมนี้บ้างจะได้เกมในเวอร์ชันใหม่ๆก็นี่เลยครับผมทำออกมาเวอร์ชันใหม่นี่คือภาพสวยอลังการมากกว่าเดิมนะ ซึ่งอันดับแรกเนี่ยคือยินดีกับคุณก่อนเพราะว่าเกมในเวอร์ชันใหม่นี้คือคุณสามารถเล่นได้ฟรีๆแล้วก็ผมเป็นการเจ๋งใช่ไหมซึ่งเสน่ห์และความน่าหลงใหลของเกมนี้คือยังหลงเหลืออยู่ครับผม แต่ว่าที่เปลี่ยนมาก็คือความอลังการของงานภาพกราฟิกนะถ้าคุณสนใจเกมนี้คือต้องบอกว่าในเวอร์ชันนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องที่ไหนนะ เกมอันดับที่6 Goat Simulator 3 ก็ผมคือถ้าคุณบอกว่าเนี่ยอยากได้เกมมาหามากกว่าก็เป็นคนฮาเนี่ยมีไหมเนี่ย <laughs> ซึ่งนี่เลยครับผมซึ่งภายในเกมเนี่ยคือไม่ต้องคิดอะไรมากอยู่แล้วไปเกมแนวแบบ Simulator อะไรอย่างนี้คือเล่นอาหาได้เลยครับผมจะมีพวกหลายๆอย่างให้เราเนี่ยเล่นมากๆเลยนะคือแน่นอนเราสามารถป่วนเมืองสุดแหวกแนวแล้วก็ได้ครับผมซึ่งภายในเกมเนี่ยคือแน่นอนเราสามารถเล่นตัวละครที่เราชอบได้ครับผมตัวละครเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะภาคใหม่นี่คือภาพสวยอลังการมากกว่าเดิมด้วยซึ่งสำหรับใครสนใจในเกมนี้ต้องบอกเราว่าต้องเสียเงินในการซื้อนะคือจะมีลูกเล่นคือเยอะมากๆแล้วครับผมสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วยเอาเล่นตอนไม่ไหนได้นะ เกมอันดับที่ 5 Hitman Blood Money ก็ผมคือถ้าคุณเนี่ยชอบเล่นเกมใน sniper หรือว่าอยากได้เกมนักฆ่าสายลับมากกว่าก็นี่เลยก็ผมซึ่งภายในเกมคือเราจะรับบทบาทเป็น Hitman นะคือเราจะเล่นเป็นตัว Hitman ก็ผมซึ่งภายในเกมคือจะเต็มไปด้วยภารกิจต่างๆมากมายเลยภารกิจสังหารหรือว่าลอบสังหารอะไรอย่างงี้นะคือเราสามารถทำอะไรก็ตามที่เราอยากทำได้ภายในเกมนี้แต่ก็จะมีพวกภารกิจให้เราทำอะไรอย่างงี้นะแต่ว่าเราจะฆ่าในรูปแบบไหนก็อันนี้แล้วแต่คุณเลยก็ผมต้องบอกว่าเกมนี่คือเป็นเกมออฟไลน์ด้วยถ้าใครชอบเล่นเกม sniper หรือว่าจะได้เกมนักฆ่าอยู่แล้วก็นี่เลยก็ผมเป็นเกมที่ภาพสวยอลังการเอาเรื่องอยู่นะเป็นเกมออฟไลน์ด้วยไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้ครับผม เกมอันดับที่ 4 Resident Evil 4 ก็ผมคือถ้าคุณชอบเล่นเกมในสยองขวัญแต่ว่าอยากได้เกมยิงผีมากกว่าก็นี่แล้วก็ผมซึ่งภายในเกมเนี่ยคือแน่นอนเราสามารถผจญภัยในโลกที่เต็มไปด้วยผีได้ก็ผมจะมีพวกเราซอมบี้หรือว่าจะมีพวกเราปีศาจต่างๆมากมายเลยคือในภาคนี้คือต้องบอกกันว่างานภาพและกราฟิกในเกมเนี่ยคืออลังการมากๆเลยนะเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆแล้วก็ผมซึ่งภายในเกมจะมีพวกเนื้อเรื่องหรือว่าปริศนาต่างๆมากมายให้เราในแก้ก็ผมแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยคือคุณต้องเอาชีวิตรอดต่อไปให้ได้นะเพราะในเกมนี้จะมีพวกเหล่าซอมบี้ต่างๆมากมายเลยผมคือเราต้องผจญภัยให้ได้อะไรอย่างงี้นะซึ่งภายในเกมเนี่ยเป็นเกมที่มันอลังการมากๆแล้วก็ผมคือถ้าชอบเกมนี้อยู่แล้วก็นี่นะครับผมภาคใหม่นี่คือน่าเล่นมากๆเลยเป็นเกมออฟไลน์ด้วยในเกมนี้ไม่ต้องใช้เน็ตเล่นได้ครับผม เกมอันดับที่ 3 Drift Runner ก็ผมคือถ้าคุณเนี่ยชอบเล่นเกมแข่งรถมากกว่าก็นี่เลยผมเอาไปติดเครื่องได้เลยซึ่งภายในเกมนี้เนี่ยคือจะมีรถจากสนามแข่งเนี่ยคือเยอะมากๆแล้วผมคือเราสามารถเลือกเล่นได้ตามชอบเลยนะคือแน่นอนเกมนี่คือเป็นเกมในรถแข่งอยู่แล้วแต่ว่าเกมนี้จะเน้นไปที่การ drift ก็ผมคือถ้าคุณชอบความสะใจในการ drift ของเกมก็นี่เลยก็ผมซึ่งการ drift ของเกมเนี่ยคือเล่นเอามันมากๆเลยนะคือไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วก็ผมซึ่งภายในเกมเนี่ยคือแน่นอนว่าจะมีรถหลายคันให้คุณเนี่ยเลือกใช้เลยก็ผมถ้าเรายังไม่พอใจรถคันนั้นเนี่ยคือเราสามารถปรับแต่งตามแบบตามสไตล์ที่เราชอบได้เลยครับผมเราสามารถแต่งได้เลยนะต้องบอกว่าในเกมนี่คือจะมีหลากหลายโหมดคือจะมีลูกเล่นคือเยอะมากๆเลยถ้าคุณชอบในเกมแข่งรถหรือว่า drift รถเนี่ยหรือว่าชอบแต่งรถด้วยก็นี่เลยครับผมเป็นเกมออนไลน์ต้องเฉนนะ เกมอันดับที่ 2 Assassin's Creed 7ก็ผมคือถ้าคุณชอบเล่นเกม Assassin แล้วก็กำลังรอคอยเกม Assassin สักเกมลงมือถือแล้วเนี่ยก็นี่นะครับผมซึ่งตอนนี้คือกำลังจะมาบนมือถือแล้วนะถ้าคุณเป็นแฟนของ Assassin อยู่แล้วก็เตรียมตัวรอได้เลยครับผมซึ่งเกมนี่คือจะมาพร้อมกับกราฟิกที่อลังการมากๆเลยนะคือถ้าคุณชอบในเกมแนวที่มีในเรื่องหรือว่ารับภารกิจมาก็นี่แล้วครับผมคือคุณจะเล่นทั้งในเรื่องอะไรอย่างงี้ด้วยนะ จริงถ้าคุณเนี่ยชอบเล่นเกมแนวที่ผจญภัยในโลกกว้างเกมนี้ก็เหมาะเลยกับผมเพราะว่าในเกมนี่คือ map ค่อนข้างกว้างใหญ่นะต้องบอกว่ากราฟิกของเกมนี่คืออลังการมากๆเลยแน่นอนว่าจะมีพวกนักฆ่าต่างๆมากมายที่เราต้องรับภารกิจมาอะไรเงี้ยนะถ้าคุณชอบเล่นเกมแนว Assassin อยู่แล้วก็นี่เลยครับผมเป็นเกมมือสังหารที่น่าเล่นมากๆเลยนะแน่นอนเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องเช่นนะภาพสวยมากๆเลย เกมอันดับที่ 1 Lost Future ก็ผมนี่เป็นเกมมาใหม่ที่น่าเล่นมากๆอีกเกมหนึ่งนะคือถ้าคุณเนี่ยเป็นชอบเล่นเกมเอาชีวิตรอดอยู่แล้วก็นี่เลยก็ผมนี่เป็นเกมเอาชีวิตรอดที่น่าเล่นมากๆเลยซึ่งภายในเกมนี้จะเต็มไปด้วยเหล่าผีดิบซอมบี้ต่างๆมากมายและผมคือเราก็ต้องเอาชีวิตรอดต่อไปให้ได้อะไรอย่างนี้นะความเจ๋งของเกมนี้คือต้องบอกคุณว่าซอมบี้ในเกมนี่คือโหดมากๆเลยนะคือจะมันมากๆแล้วก็ผมเราสามารถต่อสู้กับเหล่าผีดิบซอมบี้ได้แบบสุดโหดเลยจะมีพวกซอมบี้และจะมีพวกบอสต่างๆมากมายผมคือเราก็ต้องต่อสู้และเอาชีวิตรอดต่อไปให้ได้นะซึ่งแน่นอนเกมนี้คือเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดอยู่แล้วภาพค่อนข้างสวยด้วยนะคือเราก็ต้องเอาชีวิตรอดแล้วต้องฟาร์มของต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นของกินต่างๆอะไรอย่างงี้สำหรับใครสนใจในเกมก็คือต้องบอกเลยว่างานภาพโรงงานกราฟิกในเกมคืออลังการมากๆเลยนะที่สำคัญในเกมนี่คือ map ค่อนข้างกว้างใหญ่เลยนะถ้าคุณชอบในเกมแนวที่มีเรื่องอยู่แล้วก็นี่เลยก็ผมเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องเช่นนะ โอเคคลิปนี้ต้องลากันไปก่อนครับผมมาเจอคลิปหน้านะคือถ้าคุณเนี่ยชอบเกมอะไรในคลิปนี้หรือว่าถ้าคุณบอกว่าเนี่ยอยากได้เกมอะไรตรงไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยครับผมที่สำคัญนะคือถ้าคุณบอกว่าเนี่ยจะได้ตอนนี้เลยก็เดี๋ยวจะมีคลิปขึ้นมานะจะเป็นเกมน่าเล่นสุดเจ๋งมากมายให้คุณเนี่ยเล่นนะสามารถกดคลิปต่อไปได้ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆที่กดเข้ามาดูนะชิวเกมมาแฟนบ๊ายบายกดดูคลิปต่อไปได้เลยมาเจอคลิปหน้านะ